โอเคครับกับสวัสดีแฟนเพจทางห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ ที่จะมารีวิวนะครับเป็นงานเลี่ยมท้าวเวสนะครับ กรอบทองแกะลายธรรมดานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับลูกค้าส่ง ส่งท้าวเวสมาทางไปรษณีย์นะครับผมอันนี้เป็น ก็ ตกแอดไลน์มานะครับแล้วก็ ส่งแบบให้ดูส่งแบบให้ดูเสร็จแล้วก็ประเมินราคาว่า แบบนี้น้ำหนักใช้ทองประมาณเท่าไหร่ ราคาคร่าวๆประมาณเท่าไหร่นะครับ พอตกลงปุ๊บลูกค้าก็ ส่งส่งท้าวเวสมานะครับก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่นเดียวกันทั้งสองอันนะฮะแต่เลือกกรอบคนละแบบนะครับทรงเดียวกันแต่แกะลายคนละแบบก็ อันนี้ก็แกะลายเป็นแข้งสิงสลับปัด สลับปาดเงานะครับ ส่วนอันนี้ก็จะออกหวานๆหน่อยนะครับก็เป็นลาย เป็นลายกระหนกบกจุนทรายนะครับด้านบนข้างๆเป็นจุนทรายปาดนะครับจะดูเบาๆหน่อยนะครับ ความรู้สึกแตกต่างกันนะอันนี้จะหวานๆนี่จะ ออกแนวแข็งๆหน่อยนะครับ เป็นลายปกติที่เขาใช้กันนะครับ อันนี้จะออกหวานๆเป็นผู้หญิงนิดๆนะ ข้างข้างๆเหมือนกันนะครับเป็นลายมาเรื่อยๆนะฮะ แล้วด้านหลังก็ จุนปาดเหมือนกันนะครับห่วงสามรอนติดไข่ปลาเพื่อความแข็งแรงเหมือนกันนะครับผม อ่าฮะ เป็น รุ่นนี้นะครับพูดถึงเหรียญนะฮะตัวเหรียญเป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกของหลวงพ่ออิฏฐ์นะฮะ วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสะ สมุทรสงครามเรานี่เองนะครับปีสองห้าสามสามนะครับเหรียญอันนี้นะครับ เอ่อเป็นทรงของ ปรกใบมะขามนะครับ เอ่อก็แกะลายธรรมดากรอบสองอันนี้อยู่ที่ อ่าอีกอันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่ หนึ่งจุดสามสอง นะต่างกันนิดหน่อยนะครับ เหลือบๆกันนิดเดียว ประมาณนี้นะครับสำหรับองค์นี้นะฮะ ภาพผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ไลน์ คิว อาร์ Code ไว้ทางซ้ายล่างนะก็สแกนแล้วทักเข้ามาคุยถามรายละเอียดติดต่อสอบถามไม่ว่าจะเป็นงานจิวเวลรี่งานกรอบพระนะครับก็ทักเข้ามาถามกันมาถามกันได้นะครับ ให้ประเมินราคาคร่าวๆก่อนส่งสินค้ามานะครับผม แล้วก็ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของพระองค์นี้อยู่หลังคลิปเลยนะครับผมถ้าใครสะดวกชอบดูแต่ภาพก็ปัดไปดูด้านหลังได้เลยนะครับ ที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะครับห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok นะครับผมสวัสดีครับ